ผ่าตัดลดไซส์เต้านมสามารถให้นมบุตรในอนาคตได้ไหม ให้นมบุตรเนี่ยส่วนใหญ่ให้ได้ แต่อาจจะปริมาณน้ำนมน้อยลงได้นะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคการผ่าตัด ถ้าเทคนิคการผ่าตัดตัดท่อน้ำนมน้อย ตัดเนื้อเต้านมไม่เยอะมากนะครับ อย่างเนี้ยก็สามารถให้นมบุตรได้ แม้ปริมาณน้ำนมจะน้อยลงก็ตาม แต่ในบางกรณีเนี่ยการผ่าตัดลดขนาดเต้านมหรือตัดเต้านมบางทีอาจจะเป็นวิธีที่เรียกว่า graft คือตัดหัวนมแล้วไปปลูกถ่ายแปะใหม่ ถ้าอย่างกรณีอย่างเงี้ยให้นมบุตรไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ยังเก็บท่อน้ำนมและเก็บเนื้อเต้านมที่สร้างน้ำนมไปที่ท่อน้ำนมได้เนี่ย ถ้ากรณีแบบนี้ยังให้นมบุตรได้ แต่ก็อาจจะน้อยกว่าปกติได้นะครับ